สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LabzSlotz กับผมไทม์ LabzSlotz นะ วันนี้ก็อยู่กับซีรีส์ Lucky Neko' Journey ก็เป็นการเดินทางของน้องแมวน้อยนะ โดยที่ต้องทำภารกิจรวบรวมทองให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด โดยทองที่ต้องรวบรวมทั้งหมดก็คือ 5,890 เรียว โดยมีเวลาจำกัดอยู่ที่ 20 วัน โดยทองตั้งต้นในวันที่ 1 ก็จะมีอยู่ 590 เรียวนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 แล้วสำหรับน้องเนโกะยังไงก็ฝากกด subscribe ติดตามผลงานของน้องเนโกะแล้วก็ช่อง LabzSlotz ของผมด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับวันที่ 12 ครับ เริ่มต้น day ที่ 12 กับทอง 5,439 เรียวนะ ก็เกือบถึงเส้นชัยแต่ไม่ถึงสักทีเพื่อน แล้วก็ formation ในวันนี้ผมก็จะใช้เป็น formation 442 เหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนนะ แล้วก็ bet ที่ใช้ก็จะเป็น bet 4 6 8 เรียงไปตามนี้ก็จะเป็น bet 4 4 ครั้ง bet 6 4 ครั้ง แล้วก็ bet 8 4 ครั้ง ตามนี้ก่อนนะเพื่อน คิดว่าต้องได้แหละ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกัน เมื่อวานกับวันนี้ก็เมื่อวานนี่ปั่นได้เท่าทุนนะ ก็ขาดทุนนิดหน่อย ก็เป็นธรรมดาเพื่อน ก็มันจะได้เสียทุกวันมันก็ผิดปกติ มันก็ต้องมีส่งบ้างเนาะก็ต้องลุ้นกันครับสำหรับวันนี้น้องแมวก็มาทรงค่อนข้างสวย ดูแล้วมีความหวังอะเพื่อน ออกต้องไม่ฉูดฉาดเท่าไหร่ แล้วก็ได้ free spin ก่อนปิดคลิปหนึ่งทีเนี่ยสวยมาก ถือว่าใกล้แล้วนะ กับยอดที่เราต้องการอีกแค่500เท่านั้นเองอะแต่ไม่ได้มาปิดไม่สำเร็จมา 3-4 วันติดแล้วอะถ้าวันนี้เกิดขาดทุนไปอีก 400-500 นี่ผมอาจจะต้องพิจารณาแผนใหม่แต่ก็ยังไม่อยากเลือกเสี่ยงนะ เพราะอย่างที่วันที่ 6 วันที่ 7 อ่ะที่เราได้ ขึ้นมาเนี่ยก็ มาจาก bet เนี่ยแหละ bet 4 bet 6ธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่ามันตัวคูณมันตอนเข้า free spin มันได้เยอะไงมันก็เลยทำให้ ยอดมันพุ่งขึ้นไปซึ่งจริงมันเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดว่า ผมรีบร้อนใช้ bet สูงเนี่ย ยอด 5,000 เนี่ยอาจจะไปเหลือ 3,000 2,000 แล้วก็อาจจะหมดตูดเลยก็ได้ ก็เลยยังไม่เลือกเสี่ยงในวันตอนนี้เนาะ เพราะจากดูเวลา ที่จำกัดในของซีรีส์นี้ที่ผมวางไว้ก็ 20 วันน่ะ คิดว่ายังมีเวลาอยู่เยอะพอสมควร แค่ว่ารอว่าวันไหนจะเข้าล็อกของเราเท่านั้นเอง ซึ่งเวลาเพื่อนๆไปเล่นน่ะก็ ผมก็แนะนำว่า อย่าไปบู๊หมด ถ้าวันไหนเราไม่โอเค ก็ เพื่อนๆก็ หยุดเล่นก่อนนะครับ ค่อยมาต่อพรุ่งนี้อันนี้จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะ เบ็ด8เนี่ย ความหวังหมู่บ้าน ก็ติดห้อยเบ็ดใหญ่ไป2ทีอ่ะเพื่อน วายยาวมาอย่างนี้ต้องมีโอ้โหแต่ได้ซูชิแค่3คำ เนโกะนี่สำคัญที่อัตราตัวคูณของแมว ที่มันจะเบิ้ลมาตอนที่ มันตกมาเพื่อนก็คูณคูณเข้าไปเงี้ย แตกนอกก็มีโอกาสได้เยอะ เนี่ยแต่ถ้าคูณค้างอยู่เงี้ยแล้วก็มาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเงี้ย แจ๋ว เอาละ แต่ละ day ก็ผมจะใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีเท่านั้นนะเพื่อนๆก็จะ แบ่งเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อไม่ให้ยาวไปแล้วก็ ให้ได้แบ่ง part ของการเดินทางด้วย แต่วันนี้ผมดูแล้วมันไม่เข้าเนื้อเลยอ่ะ เดี๋ยวยังไงตัดยอดที่ 5,000 นะถ้า 5,000 ต่ำกว่า 5,000 ไม่มานี่ก็ จบ day 12 เท่านี้เลยแล้วกัน อีก2ที ก็ ไม่มาจริงๆเพื่อน ก็สำหรับ Day 12 นะก็ยังคงเหนียวอยู่แล้วก็ขาดทุนไปประมาณ เกือบ500ด้วย500ด้วยประมาณนี้ โอเคสำหรับ Day 12 จบไปที่ 4,999 เรียวนะ ตอนนี้ก็ตามอยู่ 890 โอเคก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องแมวด้วยแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง labzslotz ของผมด้วยนะก็เป็นกำลังใจให้กันทุกๆวันเลยก็เดี๋ยวมาดูว่าซีรีส์น้องแมวจะสำเร็จได้ในวันไหนนะแล้ววันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็เจอกันใหม่ Day 13 พรุ่งนี้ครับ